ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ เสียงปรบมือดัง
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้และก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการสารงานยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะหลอมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จับมือกันไว้และก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการสารงานยุติธรรม ก้าวล้ำ
แต่ยกตัวอย่าง และพูดถึงพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตอยู่ตลอดเวลา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็น สำคัญสำคัญของการพัฒนาภูเก็ตให้เป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะท่านเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคนไม่มาเที่ยวก็ไม่มีสตังค์และ รายได้ของชาวภูเก็ต มันก็คือ จี ดี พี ของประเทศ
นำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ เสียงปรบมือดังๆ นี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่สิบจังหวัดภูเก็ตและยุติธรรมพบประชาชนอย่างเป็นทางการครับ
จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จ ล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการ สารงานยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะหลอมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชนเราจะเป็นหนึ่งเดียว
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ประกาศให้โรงแรมต่างๆนั้นเนี่ยนะครับผ่อนผันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่วันนี้เนี่ยระยะเวลาผ่อนผันใกล้จะหมดนะครับเจ้าของโรงแรมก็ อยากที่จะให้ช่วย ออกกฎเกณฑ์ให้มันชัดเจนนะครับในการที่จะ ได้ได้ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องต่างๆเหล่านี้ผมก็ รับประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็เรียนว่าถ้ายังมีประเด็นอื่นๆอะไรที่ยังค้างคาอยู่ไม่สบายใจก็ให้ทำเรื่องมาส่งที่หน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม เพราะกระทรวงยุติธรรมมีหน่วยงานที่จะต้องทำงานและช่วยพี่น้องประชาชนนะครับ
เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว